บทสวด คาถา อาราธนาหัวใจหมู หลวงปู่เส็ง วัดบางนา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอสะมะสุ อิสวาสุ สุสวาอิ นะมะพะทะ จะภะกะสะ นะโมพุทธายะ นะชาลีติ จันทรังสี เอสะมะสุ อิทธิฤทธิภวันตุเม